สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันสวยในจักหน่อยมื้อนี้คลิปนี้พ้อกันสวยในจักหน่อยเนื่องจากว่า
<laughs> สวยตัวอาจารย์ใต้ไปตัด
อาตัดหญ้าอยู่
หญ้ากันแท่นาหัวก็เลี้ยว
แม่นเมื่อวานนี้ไปปลูกไว้
เมื่อวานไปปลูกอ้อย
มื้อนี้ตัดหญ้ากันแต่นา
<laughs>
ตัดหญ้ากันแต่นาแล้วก็เลยสิพาพี่น้องเราไปแก้แค้นมื้อนี้ชาร์จแบตสำรองไว้เต็มที่เลยมื้อนี้นะพาพี่น้องเราไปกินข้าวป่า
<laughs> ไปใส่เขาป่าใส่ป่าทั้งเกียนทั้ง
ไปทางหนองพู้นล่ะลงหนอง
ทั้ง ป่าทั้งเกียนป่าทั้งหนองป่าทั้งบึง
ลงหนอง แม่น กินกิน
ป่าทั้งบึง
โอ้ไปทั้งป่าทั้งบึง
ไปทั้งไปที่มื้อนี้สิไปทั้งบึง
มื้อนี้ไปทั้งบึงอ๋อนะครับ
จ้าไปบึงมื้อนี้ไปบึงพี่น้อง
แม่นนะครับพี่น้องเราติดตามไปทั้งบึงพุ่นทั้งพุ่นนะครับขอบคุณเข้ามาก็แม่พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินบ่นี้มื้อมื้อสองมื้อแล้วพี่น้องบ่ทันได้บายโทรศัพท์นำแม่ลำเภาอยู่บ่ได้เบิ่งว่าพี่น้องเฮาติดตามเขามาอีกบ่สิติดตามอีกบ่
<laughs> ติดตามเขามาตัว
ได้จักคนแล้ว
แม่น
ได้ได้จักคน
ไก่สี่หมื่นจับไปเกือบห้าสิบคนละ
ติโอ้ยขอบคุณอีพ่ออีแม่เรานะครับขอบคุณความรักความแพงขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจมื้อวานนี้ได้อัดก่อนลำเพลินอัดใกล้ให้น้องปันปันมื้อนี้สิอัดให้น้องลำเภา
แม่น
<laughs> ลำเพลินให้พี่น้องเราฟังที่ว่าเข้าใจว่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ่ออีแม่เรามักลำเพลินก็เลยสิลำเพลินให้พี่น้องเราฟังจักสองก่ลอน
แม นมักย้องมักสองตัวแม่ลำเภาน่ะ
มักญ้องมักสองแล้วว่าลำ
เพราะว่าพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาว่าลำใหม่แน่ว่าซั่น
โอ้ลำใหม่แหน่โอ
<laughs> ก็เล้ยลำทำเพื่อนเนี่ยฟังอีกแน่ว่าซั่นลำซุมื้อโลดแม่ว่าซั่น
ผมว่า เอาซั้นติ
ก็เลยมักย้องแต่เดี๋ยวจังว่าแม่ลำเภาเป็นคนมักย้อง
อื
<laughs> ถ้าอาจารย์ใต้ย้อเอออาจารย์ใต้ซั่น
ม
<laughs> อาจารย์ใต้ย้องใส่แม่ลำเภาก็ยังไปน่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อสิญ้องไปปลูกอ้อยอีกอยู่มันทันได้แล้วอยู่นะครับพี่น้อง
<laughs> มื้อวานมื้อวานไปปลูกอ้อยซั่นมื้อวานเบิดมื้ออาจารย์ใต้แม่ลำเภาไปนั่งเฝ้าซื่อดอก
แม่น ไปหาข้าวสู่กินนะครับไปนำกันนะครับพี่น้องเอ้าในแม่ลำเภาลำสู่พี่น้องเราฟังเป็นลำเพลิน
ลำเพลินก่อนอยู่ในเรื่องที่ลำม่านล่ะเนาะ
นะครับ ลำเพลิน อืมนะครับ
เดี๋ยวเปิดหาเช้ากัน
อืมเพิ่นหาซาวก่อน
หาเช้าก่อนอืมและความหวังพังทลายลมเมื่อทางเดินแล้วทุกส่วนคิดทวนไปตั้งแต่กี่คดีให้ได้ก่อการและคิดไปถึงน้อบ้านบ้านเคยพักผ่อนนออาศัยพี่การไทยได้ทำผิดรับโทษตายบ่เหลือข้างวางลูกเมียให้หันหลังนอหันหน้า ไปค้นทาง บ่ฮู้หอม ต้องยอมรับสิ่งก่อไว้ดันไปหน้าหากบ่ดี และแม่ขออยู่ซ้ำนี้อย่าฝืนต่อ ถ้านอคำ ยันกำนำนมาเธอ สิบ่มีโนทาง แก่ แม่ขอนำ แน่เด้อ เจ้าเออ
อันนี้เป็นกลอนลำเพลินที่ว่า
เป็นก่อนล่ำในเรื่องตอนการ ตอนการใช้ถึกประหาร
อืม
<laughs> ตอนการใช้บันทึกประหาร
อื
ตอน
ม
ตอนตอนในเรื่องที่เรื่องเอียงก็คือเขารับมาวันหนึ่ง
เฮ้ย เรื่องหยังรึ เรื่องฮึ เรื่องหยังรึเรื่องฮึ
<laughs> บัลลังก์อำนาจ
โอ้
อันลังอำนาจทายาททรยศ
โอ
ที่การใช้ถึกประหารแล้ววันนี้แม่ก็ไปเว้ากับลูกค่ะล่ะ
้ อือๆๆ ๆ อืม หลงเนาะ อั่น
<laughs> ลงว่าก็ท่านสิลืมน้องชมพู่เลยเนาะ
โละ เออ โอ๊ย แตงโม แตงโมอยู่ผมก็ดาย โอ๊ยๆๆๆเออ
<laughs> สิลืมน้องชมพู่แต่ว่าหมู่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะแม่ลำเภาลืมน้องชมพู่ได้จังได๋ <laughs> ก็อยากว่า
เออ <chuckles> เอาให้พี่น้องเราฟังลายแคนไปนำม่วนม่วนลายแคนลายลำเพลินของสาวน้อย
แม่น ลายแคนลำเพลินของสาวน้อยเฮานี่ล่ะ
แม่นนะครับ แม่น
ฟังไปแล้วมีความสุขเนาะ
แม่นแม่น
แต่กี้แต่กี้ได้ยินเสียงแคนขึ้นนี่มันสิเป็นมีความสุขความสุขจังใดบุ
อืม
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
แม่นนะครับ ก่อนที่เราสิไป ร่วมกิจกรรมกันทางคลิปอื่น คลิปนี้ให้น้องเราฟังลำม่วนม่วนซะก่อน
แม่นฟังลำม่วนๆ
นะครับ
เพราะว่า ป้าสิออกไปตอนนี้มันก็แดดแห้งนะแม่มันแดดหลาย
มันแดด มันแดดอยู่แม่นแม่นนะครับ
เมื่อเช้าอาจารย์ใต้ก็ได้มาตัดหญ้ากระแทนาก็เลยบ่ได้
แม่นค่อยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยนะครับ
นี่ ก็เลยนั่งไปนั่งมาเอ้าลำให้พี่น้องฟังก่อนซั่นดอกลำให้พี่น้องฟังก่อน
เฮ็ดเวียก แม่น อย่าป่วงไปฮอดการชงการไชแล้วบาดนี้
แม่ป้วงฮอดกันใช้สิคิดฮอดตอนเนาะ
เออ
<laughs> คิดฮอดอีเฒ่า <laughs> ทีมงานซอยกินเกียง
<laughs> แม่นนะ คิดฮอดพ่อหวัง คิดฮอดแม่ดูก คิดฮอดพี่น้องเราทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวให้แม่ลำเพาลำ อ่า กลอนโควิดเป็นทำนองลำเพลิน
ก่อนโควิดเป็นทำนองลำเพลินว่าซั่นสิลำได้บ่นี่
เคยติ ลำ แม่น แม่นแม่น เราเคยลำแต่ลำขอนแก่นบาดนี้
<laughs> งานเคย
เคยลำขอนแก่น
มันเป็นก่อนลำขอนแก่นเนาะ
แม่น แต่ว่าสิมาแปลงเป็นลำเพลิน
งั้น ไปแปลงลำแพนเพิ่นคันมันไปสะดุดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ
เอา อืม บ่หยังดอก พี่น้องเพิ่นบ่ว่าล่ะ ข้อยน่าสิว่าเองตั่ว <chuckles>
และโควิดเอ้ยโควิดสิบเก้า เฮ็ดให้คุ้มคนเฮา เดือดร้อนกันไปทั่ว โรคระบาดบ่เคยมีแบบนี้ก็เจอแล้วสร้างเป็น งานเคยทำอยู่บ่เว้นก็หยุดพักไล่กำหนด งานเคยลำอยู่บ่เว้นก็หยุดพักไล่กำหนด มองบ่เห็นอนาคตมืดมน น้อหาย ย่างไปใส่ต้องปิดหน้า จับอันนั้น จับอันนี้มา เจลล้างมือจนว่าเหี่ยว ถ้าบ่ทำแบบนี้ ให้หายสิแลนต่ำซ้ำบ่นำบ่ซ้ำเดินทางต่อนะมาไกล ต้องกักขังบริเวณ สิบสี่วันวุ่นตัวเจ้า ส่วนว่าอาหารเขา ก็หากินเอ้ยอยู่น้ำทอง พ้นสิบสี่วันพุ่นละนาจะโง่โค้งเข้าใส่กัน แล้วอสมผู้ใหญ่บ้าน ประกาศส่งนอทั้งสาย เฝ้าซ้อมดูอาการหมู่เฮานอไทยบ้าน ลำเผานางขอบอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆสั้นได้มาซอยนอสุมลาน โปรดประทานยาดี ซอยคนนอภัยพื้น ขึ้นฝันลายให้หายไปเอ้ยได้โดยดา ละขอพลังอีพ่อเจ้า ละขอพลังอีพ่อเจ้า องค์ล้อเก่า ปล่อยซุ่มเย็น นอ
อืม ไคอยู่ตั่วล่ะลำเพลิน
<laughs> บัดลงลงบ่ได้ <laughs> บ่ทันได้ลงถึงทำนองปานใด
<chuckles> เออ
ลืมข้าว
เออ แต่ก็ม่วนอยู่
นะมัน ต้องมันมันมันกวมเนาะมันกำกวมได้อย่างน้อยเพราะว่ามันเป็นแต่งแต่งก่อนมา
อืมอืม
ถ้าได้ลึงปานใด
อืม
มันสิไปเพี้ยนไป
เอาบัดนี้
ขอนแก่น
คันสมมุติว่าไปลำกาฬสินธุ์เด้บัดนี้
เป็นกาฬสินธุ์แต่กาฬสินธุ์มาลำเภาลำบ่เป็น
อืม
ลำบ่เป็นแต่ลำอุบลนี่เคยลำก่อนของคุณแม่อังคนาง
อืม ติ
คุณแม่อังคนางยกหยิบเอาชื่อเพิ่นว่าอ้างเนาะ
อืม
เคยลำเด่นก่อนของเพิ่นของคุณแม่อังคนางลำเป็นตัว
ติ
ลำอุบล
อื
<laughs> เคยลำอยู่
อ ๆ ๆ เคยลำอยู่
เนาะอันแม่อังคนางติคือแม่หยังอันที่เพิ่นลำนกกระยางขาว
อืม จั่งว่าเลาชื่อว่าจั่งใดบุล่ะ
กับพ่อปอฉลาด
อืม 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 นี่ครับอ่า
เป็นไดพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าก็เว้าอยู่ดอกว่าลำทำนองหลายๆทำนองให้ฟังแหน่แม่ลำเภาว่าซั่น
อืม อืม
เดี๋ยวแม่ลำเภาก็สิค่อยลำไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ทรงเป็นห่างหายจากก่อนลำไปพี่น้องเฮาก็พี่น้องว่าหันห่างหายกันหน้าเวทอกเวทีไป
อืม
ลำให้ฟังทาง YouTube ก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าอืม
อืมแต่ว่าบ่มีแต่ชุดลำ
บ่มีชุดลำชุดลำอยู่
บ้านแพง
บ้านแพงพุ่นพี่น้อง
อืมอืม
สิได้ชวนอาจารย์ใต้เป่าจักมืออยู่
เออ
ไปเอาของจักมืออยู่
อ๋อ เออไป
ถ้าไปได้ไปกลับก็ได้นะความหมายไปเอา
แม่นครับแม่นถามข่าวยายนำพู้นยายหวานข้าวไป
ไปถามข่าว
ไปเบิ่งว่ายายหวานข้าวไปนะครับ
ไปถามข่าว
เอ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
จ้ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเราที่ตามช่องลำเภาตะวันพาเพลิน ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจ กราบขอบคุณพี่น้องเราเป็นอย่างสูงนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเราอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ